มาแล้วมาแล้วนี่นะครับ วันนี้พี่บ่าวพามาเที่ยวคลอง15บ้านสวนป้าอิน อีน้องมันอยากมา มันเลยพามาไกลตายกับรถมา40-50 โลไว้ถึง แต่ว่ามาถึงแล้วอยู่รังสิตคลอง15นะครับบ้านสวนป้าอินแถวนี้จะขายต้นไม้เยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าเขาขายต้นไม้อะไรบ้างแล้วก็มีคาเฟ่
มีคาเฟ่ด้วย
อยู่ข้างในด้วยนั่งดื่มกาแฟชิลๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า วิธีที่จะสั่งอาหารและเครื่องดื่มที่นี่นะครับ เราต้องไปออเดอร์ด้านในนะครับ แล้วก็บอก number โต๊ะไปเดี๋ยวเขาก็เดินมาส่งเราที่โต๊ะนะครับ หรือเราไปรับเมนูมาที่โต๊ะแล้วก็จดจดจดแล้วก็ไปสั่งออเดอร์จ่ายเงินด้านในแล้วก็ มานั่งที่โต๊ะเดี๋ยวเขาก็มาส่งเราที่โต๊ะได้เลยตามสบายนั่งรอชิม
20 minutes later.
นี่นะครับ อาหารที่สั่งข้าวผัดสับปะรดมาแบบลูกสับปะรดเลยครึ่งลูก ส่วนอันนี้ก็เป็น สเต็ก ว้าว น่ากินมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าอร่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนน้ำเนี่ยเราก็สั่งกันมามี มะนาวโซดา ชามะนาว โอริโอปั่น โอริโอปั่นนี่ดูแล้วน่ากิน ลองชิมมะนาวโซดาสิ ว่าจะอร่อยไหม อร่อยดี เปรี้ยวๆมะนาว ซ่าๆโซดา แล้วก็ผสมไซรัปลงไปเลยหวานๆนิดนึง ลองกินข้าว นี่ ข้าวผัดสับปะรด เขาใบ้หวยเหรอ <laughs> ก็จะมี เม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดหัวครกเม็ดหัวครกบ้านเราเม็ดหัวครก มีกุ้ง มีหมูหยอง ผัดลงมาในลูกสับปะรด แล้วก็ใส่สับปะรด นี่ ข้าวผัด ข้าวผัดสับปะรด ข้าวผัดยานับ อร่อยไหมลองชิมก่อน มีลูกเกด คล้ายๆข้าวผัดอเมริกัน โอ้ยหกเต็มเลย ปีปอบ ไม่มีสับปะรดอ่ะได้สับปะรดอ่ะ โอเค เนี่ย นั่นแหละ มันจะมีสับปะรดหน่อย ลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า คล้ายๆข้าวหมกไก่เลยอะ ข้าวหมกไก่แบบปักษ์ใต้อะ เหมือนใส่ข้าวหมกไก่จริงๆแต่อร่อยอยู่หิว น่าจะอย่างงบ น่าจะอย่างงบน่า เรามาเพิ่มความอ้วนกับโทส ฮันนี่โทส นม เห็นไหมนมข้น มันช่างน่ากินเย้ายวนใจเหลือเกิน ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต แตงแตงแตงกลมเห็นไหม ที่นี่นะ ของกินก็รสชาติอาหารก็ใช้ได้ บรรยากาศชิลๆ เย็นสบาย ต้นไม้เยอะ เราก็มากินร้านนี้ได้เลย เดี๋ยวค่อยกินข้าวก่อน หิว นี่นะครับบรรยากาศของบ้านสวนป้าอินนะครับ ที่นี่มีทั้งกาแฟเครื่องดื่มอีกมากมาย และก็มีอาหารด้วยนะครับ มีทั้งอาหารไทยอาหารอิตาเลียนของเขาอาหารก็รสชาติโอเคอร่อยใช้ได้อยู่ลองมา กินแล้วมาเที่ยวมาชมวิวทิวทัศน์แถวนี้ดูนะครับ เส้นนี้ทั้งเส้นจะขายพวกต้นไม้ทั้งนั้นเลย ซึ่งเยอะมากต้นไม้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ลองมาดูกันนะครับ ถนนเส้นนี้ทั้งเส้นเลยเส้นคลอง 15 นะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube พี่บ่าวหรอยแรงด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าอยากจะให้พี่บ่าวไปชิมอาหารร้านไหน หรือไปคาเฟ่ที่ไหนก็แนะนำมาได้เลยนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย